สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้ง วันนี้ก็จะมาสอนอย่างที่สัญญาไว้นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำอินโทรแบบค่อนข้างยาก แต่ถ้ารู้วิธีก็ไม่ยาก เฮ้อ ก็แบบเนี้ย ก็บางคนอาจจะคิดว่ายากนะ แต่ว่าที่จริงแล้วมันง่ายนะครับ วิธีทำแบบเนี้ย เคนิวไปเลย มันง่ายมากเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เบสิกเลย add ไฟล์พวกกราฟิก พวกเพลงอะไรเข้ามา <coughs> โอเค ก็แล้วก็ที่สำคัญเลยเพลง ส่วนสำคัญสำหรับการทำอินโทรแบบนี้เลยนะครับ คือเพลงประกอบ โดยเฉพาะต้องสังเกตพวกคลื่นเพลงอะไรพวกนี้ด้วย โลโก้ลืมได้ไง โอเค เหมือนเดิมครับนะครับ โลโก้วางก่อนเลย สักกี่วิก็แล้วแต่ สมมติสักประมาณนี้ปุ๊บ เพลงมาไว้ข้างใต้ ตัดเลยก็ได้นี่ กำ เป็นเสียงออกไปวะ โอเค ได้ไหม เอ้ย โอเค สักประมาณนี้แล้วกัน ลองขยับ โอเค ก็ย่อมาแล้วแค่นี้ นี่ ก็ใส่เอฟเฟกต์ก็ใส่ทีหลัง อันเนี้ย ก็คือซูมเส้นเสียงให้มันชัดเจนหน่อย ว่าสำคัญมากเลย โอเค ก็สักประมาณนี้ โอเคเลยประมาณเนี้ย ปั๊บ สังเกตนะครับ สังเกต แนะนำเลย สังเกตตรงที่เส้นเสียงมันใหญ่ๆครับ นี่ คลิกค้าง คอนโทรล เอามาไว้ ปึ๊บ ปึ๊บ การที่แยกรูปเป็นสามรูปแบบนี้ มันจะเป็นการทำให้แบบไอคอนของเราเนี่ยกระพริบนะครับ แบบนี้ นี่แบบนี้ ดังที่เห็นตรงนี้นะครับ มันก็จะกระพริบ หยับนิดนึง โอเค ซึ่ง สำหรับใครที่ชอบเพลงอื่นก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เหมือนกัน ก็ ตรงนี้จะเป็นเส้นเสียงเล็กๆประมาณ5เส้น ใหญ่ๆเนี่ย1 2 3 4 5เอาไว้ให้เหมือน อาจจะลดขนาดลงมาสักนิดนึงนะครับ แนะนำนะครับ ถ้ามันรัวๆก็เอาไม่ต้องตามเยอะ เพราะเดี๋ยวมันกระพริบรัวไป เพราะว่าเดี๋ยวจะสอนบางอย่างอีก เอ้ยอย่าพึ่งตรงนี้อย่าพึ่ง โอเค โอเค ถ้ามันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงก็ขอไปนะครับ เพราะมันต้องใช้สมาธิ ส่วนที่มันรัวๆไม่ต้องเป๊ะตามจังหวะก็ได้นะไม่งั้นมันกระพริบเกิน รัวเกินอ่ะ เดี๋ยวจะมองอะไรกันไม่ทัน โอเค มาดูตั้งแต่ต้นเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ตรงนี้ก็ต้องดูดิ โอเค ก็โอเคนะครับ ตัดไปช่วงนึง ก็ จาก intro อันเก่าเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะแบบ ขยับไปอยู่มุมนู่นนี่นั่นด้วยใช่ไหมครับ ง่ายๆครับ กดที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบ คล้ายๆเนี่ยสัญลักษณ์ข้อตัดอ่ะ กดเลย ก็เดี๋ยว เลื่อนตรงนี้ไว้ที่รูปอ่ะ จะได้เห็นชัดๆ ก็อันแรกนี่เอาไว้มุมนี้ก่อนก็ได้นะ โอเค ลากตรงนี้ไว้มุมนี้ครับ ซึ่งมันก็จะมาอยู่มุมข้างล่าง ไว้มุมตรงนี้ก่อนดีกว่า โอเค ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ปุ๊บ เสร็จแล้วกด ESC ไปเลย ปุ๊บ แล้วด้านนี้ก็เอาไปไว้มุมนู้นนะ ก็เดี๋ยวลืมเลื่อน ตรงนี้มา แป๊บ เฮ้ย โอเค ตรงนี้ อีกแล้ว ไปฝั่งนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ตอนตรงนี้ก็ซูมเข้าไปหน่อย ถ้ามันไม่มีก็นี่ อีกแล้วนะ เมื่อกี้ก็ ปึ๊บ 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 ตรงนี้ก็ต้องมาไว้ตรงนี้ โอเค ส่วนอีก3อันก็แล้วแต่เลย บนล่างอะไรก็ได้ บน เอ้ย บนล่าง พอบนล่างแล้วปุ๊บ ตรงนี้อาจจะทำให้เห็นมันอันเล็ก แต่ไม่เล็กเด็ก ถ้าเล็กก็ต้องขยายออก โอเค โอเค ก็มาดูตั้งแต่ต้นเลย โอ้ย ส่วนตรงนี้ก็ให้เต็มสักรูปหนึ่ง ตรงนี้ก็ขยายอีก หมายถึงขยายไอตัว F เนี่ยนะ อาจจะมาไว้ตรงนี้ปุ๊บ ได้ไหม เดี๋ยวดูก่อน ก็ไม่รู้เป็นไรครับ part นี้ก็รู้สึกอายๆกล้อง ค่ะ ไม่ได้กล้องนี่ ไม่ ก็ไว้ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็ไว้อีกแล้ว โอเค ไว้ตรงนี้ แล้วก็อาจจะแบบขยายมาตรงกลาง ปุ๊บ มาดูตั้งแต่ต้นอีกที ส่วนตรงนี้ก็อะไรเดีย ส่วนตรงท้ายนี่ให้แนะนำว่าควรจะเป็นเบลอ โอเค เดี๋ยว ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้ก็ควรจะใส่เอฟเฟกต์เบลอข้ามมาตรงนี้กันเลยกัน กดที่ ไม่ได้กดตรงรูปภาพตัดนะ กดที่อะไรเนี่ย สัญลักษณ์เป็น คล้ายๆกับจมูกกับตา NPC ใน Minecraft อะ <laughs> ก็กดไปแล้วเลือก ไหน นี่ไง Sony Chroma Blur โอเค ใช่ไหม เอ๊ะ ไม่ใช่ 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 โทษครับ โทษ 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 เบลออันไหนแล้ว นี่ไง นี่ไง Sony Linear Blur อันนี้ อันนี้ โอเค ปรับไปเบลอ อันสุดท้าย เบลอ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นรูปโค้งๆเนี่ย แล้วก็ลากมาแบบเนี้ย ให้มัน smooth smooth หน่อย โอเค ตรงนี้ก็ให้มันเห็นเต็มๆสักรูปหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยวสักครู่ ก็ต่อกันเลยนะครับ ก็ใส่เอฟเฟกต์ต่อไป เดี๋ยวถึงไหน ใส่ถึงไหนแล้ว โอเค ตรงนี้ก็อะไรก็อะไรเดียตามใจชอบเลย อันนี้อาจจะย่อ ก็จะใส่ตามใจนะ ขยาย ย่อ ขยาย อะไรแบบเนี้ย ตามใจเลย เดี๋ยว อุ้ย โอ้โห ปรับให้ความยาวเยอะกว่านี้หน่อยดีกว่า ดูแล้วมันกระพริบรัวเกิน ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้ขยับไม่ได้แล้ว ช่างมัน ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ใช่ อันนี้เยอะเกิน โอเค อ๋อ ไม่ ไม่ โอเค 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 ลองดูอีกที เอ๊ะ ตรงนี้เปลี่ยนใจแล้ว จากกระพริบเป็นไอ้นี่ดีกว่า ลบดีกว่า ขี้เกียจตัดนี่นะ ไม่งั้นเนี่ยมันแปลกๆเกินไป ก็แล้วแต่ศิลปะของแต่ละคนกันนะครับ ว่าได้มากแค่ไหน ของผมได้แค่นี้ หัวไม่ค่อยดีด้านศิลปะเท่าไหร่นะ อ๋อ ตรงนี้ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ ก็มาไว้ตรง อ้าว เสีย นี้ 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 ส่วนอันแรกก็มาตรงนี้ นี่ มาดูอีกทีครับ ตั้งแต่ต้น เออ ช่างมันเถอะ ช่างมันนะ ก็ใส่เอฟเฟกต์มาเลย เอฟเฟกต์เดิมเลย yes ปึ๊บ โอเค เค ใส่แบบเดิมเลยนะครับ เค ก็ screen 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 โอเค อันนี้ก็ปรับเหมือนเดิมนะครับ ปรับเป็นสีฟ้าก็Sony LAB Adjust โอเค ได้ยัง เอ เข้มไปนะรู้สึก ได้ไหม What Soft Alpha ล่ะ เอฟเฟกต์กระพริบดูเหมือนมันจะไม่เข้ากับอันนี้นะ อ๋อ รู้แล้วทำไมแปลกๆ ปึ๊บ ปึ๊บ ส่วน อันนี้ก็มาใส่เอาข้างหลังๆแล้วกัน ปึ๊บ ลองดูดิ โอเค แบบนี้แหละครับ ปรับเป็นสีฟ้า LAB adjust level โอเค LAB adjust โอเค ส่วน level โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ได้ โอเค ลองดูดิ โอเค จะให้นุ่มนวลหน่อยก็เหมือนเดิมครับ ลากโค้งมา โอเค ลองดูดิ น่าจะให้เสร็จเร็วกว่าสักนิดนะ โอเค ลองดูดิ แบบนี้แหละ โอเค 18 นาทีแล้ว ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับหลายๆเพลงนะครับ แล้วแต่ความคิดเลย ส่วนผมก็มีศิลปะแค่นี้แหละ กากๆ <laughs> ซึ่งจะสังเกตว่ามันทำง่ายมากเลยนะครับ ถ้ามีความรู้พื้นฐานมา ส่วนการเซฟก็เหมือนเดิมครับ render as อ้าว อย่าค้าง ขอลอง โอเคไม่ค้าง อ้าว โอเค เลือกความละเอียดเหมือนที่สอนในคลิปที่แล้วครับ แนะนำเป็น Windows Video for Windows นะครับ AVI นั่นเอง ก็ HD 1080p แล้วแต่ความละเอียดนะครับ แนะนำเป็น HD ไม่งั้นมันไม่ชัด ก็ render ไปเลย แล้วก็ อ๋อ ลืม cancel ก่อน โทษ สำหรับคนที่ render แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า แนะนำเลย ไม่เกี่ยวดิอันนั้น ไม่เกี่ยว แนะนำเลย ครอบตั้งแต่ตรงนี้ อ้าว ตรงไหนแล้ว ทำไงแล้วนะ ลืมแล้วกับ no ทำไงแล้วอะ เดี๋ยว อ๋อ นี่ไง โอ้ย ไปอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ส่วนอันนี้ก็ เดี๋ยวลองเล่นอีกทีค่ะ ขออภัยเฟลอะไรหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง ลากปุ๊บ ครอบทั้งหมด นี่ ลากแล้ว ลากครอบแบบนี้ นี่ แล้วก็ก่อนจะกด render นะครับ นี่ ไม่งั้นมันก็ไม่เซฟทั้งหมด ขออภัยนะครับที่ทำให้งง <laughs> อุ้ย กด render ไปเลย โอเค แล้วก็รอจนกว่าจะเสร็จเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ขอปิดไปเลย เซฟ เซฟไปแล้วก็ปิดไป โอ้ย นี่ Camtasia ไม่เกี่ยว เฮ้อ นี่ก็ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้จะอยู่ใน Document นี่เดี๋ยว teach intro 2อันนี้ นี่ที่เราทำไว้เมื่อกี้ เอ็มม่วงๆอะไรไม่รู้ เราจะไปประยุกต์ใช้นะครับผมก็ใช้ intro อันเก่าอันนี้ดีกว่า ซึ่งก็ไม่รู้อัน อ๋ออันนี้ไม่ใช่ ใช้ intro นี้ดีกว่า เอ้ยไม่ใช่อันนี้อีก <gasps> ทำไว้หลายแบบ นี่อันนี้ดีกว่า ก็ถ้าใครอยากแปลงไฟล์จาก AVI เป็น MP4 หรือว่าไฟล์วิดีโออื่นๆก็ใช้ Format Factory เหมือนเดิมครับเปิดน้ำลายเอา แต่ว่าที่เซฟมาเมื่อกี้เป็น AVI อยู่แล้ว ซึ่ง AVI มันก็ชัดกว่า MP4 แต่ว่า MP4 มันจะ ที่จริงความชัดก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่า AVI จะชัดกว่า แต่ว่า MP4 มันก็นุ่ม ใช้ memory น้อยกว่าด้วย นะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบนะ สำหรับวันนี้ก็เอาเป็นแค่นี้ก็พอแล้ว ก็คือจบแล้วแหละ ก็สำหรับการทำ intro แบบ professional หน่อยก็แบบมีพื้นฐานมาแล้วอ่ะก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ